เบิ่งเบ็ดครับ
เอาเบ็ดแนวใดใส่เดี๋ยวนี้
นั่น
มันได้จักตัวบ่ล่ะ
ได้แล้วสองตัว
ป๊าดเบ็ดแนวใดผู้ใดมาบอกใส่จังสี่มันสิไปได้หรือพอ
คนต่างชาติเขาพาเบิ่งเขาว่าเห็ด
เอาคนต่างชาติทั้งไหนสิพาเฮ็ดเอา มันสิบ่ไหลลองๆไปพุ่นติหามันติดมันได้จักตัวบ่ล่ะมื้อนี้
ติดหยังเนาะ
ได้จักตัวไปมื้อเนี่ย
ติดหยังล่ะ
เอาตายได้จักตัวไป
ได้แล้วสองตัว
สองตัวอยู่ใส่
ให้ง่ายแล้ว
โอ้ให้ย้ายแล้วโอ้นี่ติวิธีการใส่เบ็ด ใส่เบ็ดด้วยขวดน้ำพี่น้องเอ้ยชาวต่างชาติเขาพาเฮ็ดพะนะว่า
เอ๋มันคือบ่ออก
เบิ่งคลิปเขาเจ้าเรามาเฮ็ดตามลูกชายข่อย ได้ไปแล้วสองตัว
ต้องถอด
โอ
ลงไปเบิ่ง้
ถอดอีหยังอีกล่ะ
มันต้องไปเบิ่ง
โอ้ยเอาไปไปลงไปเบิ่งมันได้บ่ได้โอ้ยน้อตายตายเหรอ แบบใดนี่บัดเนี่ย
มันติดหยัง
มันก็ติดหยังมันก็สิติดอัน เสาต้นนั้นผู้ใดบอกเอาเสาลงไปน้อง ใช่ล่ะ เออคักขนาดวะ เออคอยเด้อแม่แห่งย่านตกน้ำอยู่น้ำแห่งเลิกบัดซะแท้เพิ่นมาใส่ร่องนี่ เออร่องนี่บ่เป็นหยังดอกว่ามันไปใส่สายใส่
ไปขุดเอาไหม
ไปขุดเอาไหม เอาคือวางสั่นคือบ่เตรียมเหยื่อพร้อมสั่น โอ
เตรียมแล้ว
้ยเบิ่งอุปกรณ์ใส่เบ็ดเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นใส่ไม้ไผ่เนาะอันนี้ใส่ขวดน้ำเนี่ยเนี่ยขวดน้ำ ขวดน้ำ <laughs> ในการใส่เบ็ด <laughs> ชาวต่างชาติพาเฮ็ดโอ้ยคนละคำข่อย ว่าไม่ไปเบิ่งแบบใดแต่ว่ากะติดของแกอีหลีเด้สองตัว ไปเฝ้ามาไหมสันเอาเบ็ดมาใส่ไหม เอาขี้ไก่เดือนมาใส่ โอ้ย อยู่ใส่ละขี้ไก่เดือนเพิ่นน่ะ ฮะ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อน เอาไว้นี่ก่อน
ขี้ไก่เดือนเด้ใส่
อยู่ของพูดแล้ว นี่ไหล
ขี้ไก่เดือนมีหลาย
ครับไป
โอ้ไปไปสันเอาไป ใส่ละ
นี่ ถ้าต้องกลเอา
มันคือมืดแล้วบัดที่นี่มันจะเห็นหุงอยู่ตีโตขี้ไก่เดือนอันเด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 นเออเออใส่อะ
เห็นนะ มันค่าอยู่
เออ กันลงค่ะค่ะ
จ้ะ
มันเด่นมาใช่แล้วอันเด นี่แม่นี่แม่มันไม่หันติ
พี่ เสียละ มันมุดไปแล้วติ
มุดไปแล้วแล้ว โอ้บ่เห็นหอดตัวขี้ไก่เดือนเด้อมืดแล้วใส่อะ
นั่นดีนี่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  ได้เอาตัวหนึ่งนี่
ใส่ โอ้ตัวขี้ไก่เดือนมืด
หาอีกตัวหนึ่ง
เออเอาเอาอีกตัว อืมอีกจักโตกัน โอ้ยหูจักใส่เบ็ดเนาะเด็กน้อยซ้ำนี่ก็ได้
อันนี้ตัวน้อยบ่เอา
เอาไปโลดตัวน้อยก็ใส่ได้คือกันเอามาเอามา
ตัวใหญ่ๆมัน
บอยตัวน้อยมันก็กินคือกันเอามาลูกเอามา
ใส่ล่ะเอา
มืออยู่นั่นล่ะล่ะเอายกขึ้นนั่นเออนั่นล่ะรอหันละ อืมนั่นเด้เอามา
พี่พี่พี่
ใส่ตัวบางใหญ่ เออไปไปพ่อไป ตามนั่นละเว้ยทมไว้ ไปสองตัวเอาไปใส่ไปนี่ โอ้เพิ่นมีเพื่อนเป็นขี้กระเดียน สิพาเด็กน้อยไปใส่เบ็ดก่อน ได้ปลาตัวบักใหญ่สองตัวแล้วบัดนี้มันแม่บ่เห็นน้ำบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ บัดที่นี่เอามาลงพะนะว่าเบิ่งขวดน้ำ ใส่ขวดน้ำ ในการ ตกเบ็ด โอ้ยคือฉลาดแท้
อันนี้เฮียมันไหนหรอเอาทิมเลย
อืมเอาตัวใหญ่ๆใส่ติบัดนี้
แบบ นี่
โอ้ใส่เบิดเลยติดตัวหนึ่งอ่ะ อ้าบ่ล่ะคือเฮ็ดเป็น อืมเวลามาใส่ผู้เดียวอย่ามาอั่นอันไปสาใหญ่เด้อห่ามันตกน้ำบ่มีไผเห็นเด้ ใส่อยู่รอนี่ได้อยู่นี่ห้ามไปพุ่นไปพุ่นแล้วบ่มีไผเห็นแล้วโอ้ยจมน้ำบ่อยากเว้าเลยเด้ลูก เออเฮ็ดก็เป็นเบิ่งดูพู้นล่ะ เด้อเก่งแท้ว่าลูกชายล่ะ อืม โอ้มันไปบ่ได้ดอกมันคาขวดน้ำสองขวดมัดใส่กันว่าติ
บ่ได้มัดอีกตัวหนึ่งนะแม่
ติเอาไปใส่ซั่น
เอา ว่าง
เอาเอาของวางไว้บัดนี้หาบ่เห็น <laughs> หาบ่เห็นบัดนี้ขี้กระเดียนเสียมี มันกลนมาก็กลนมาพอดี มันต้องไต่ไปไสล่ะเบิ่งดู หาเบิ่งดูมันเห็นบ่ มันต้องมาพี้ล่ะแม่ว่า อืมเจ้าของถือมาครบสองตัวบ่หั่น
ครบ
อืมตาเด็กน้อยเนาะมันให้แม่หาบ่เห็นแล้วตาบ่เห็นหุง ตาถั่วเหรอ เห็นบ่ดัน
บัว บ่เห็นสับ
เอ้าคือสิบ่เห็นมันไปไส
เอ๊ะเอ๊ะ
เลือกดีบ่น้อบัดนี้เนาะขี้กระเดียนโกนมาสองตัวบ่เห็นเห็นตัวเดียว
เอ๊ะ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 
โอ้บรรยากาศอยู่ข้างบ้าน
ไป
ดำนาพร้อม นี่ล่ะ
แม่ มา
บ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างได้ดอก เอาพร้อมแล้วติ เอาไปสั่น ค่ำแล้วเด้ฟ้าวใส่เด้อ
มองนี้บ่เอาเพราะว่า มันมีแต่ปลาน้อยนี่
ใส่มองนี้
อันนี้มันมีปลาดิ
มองนี้อ๋อมองนี้ปลาน้อยตินี่
ปลาบืนมา
อ๋อครับเอาปลาน้อยไปเอาปลาใหญ่สั่นไป อืมแล้วผู้ใดสิมายามให้ยามค่ำ
กลับมามื้อเช้าพุ่นแล้ว
ๆยามมื้อเช้า ชวนพ่อก็ได้เด้อ โอ้ถิ่มสั่นเลยติ
ครับ
พ่อคือได้เอาเสามาลงไว้นี่น้อง
อืม
อืมเอาไว้หันละเอามันมากิน เพิ่นเสาก็มายามตัวเนาะเอาโอ้ยตายเอาบัดนี้ เอาเมียบ้านตัวบัดนี้เนาะแล้วๆมันบ่ซ้ำเนี่ย โอ้แสดงว่าเลี้ยวแล้วมื้ออื่นเช้ามายามเนาะ ไปล้างมือซะเมียบ้านเฮาบัดนี้โอเค บ๊ายบายครับ